สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับเราใช้ยานพาหนะในการพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆด้วยเจ้า Honda CT หนึ่งสองห้า คันนี้ครับผมและอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งฮะที่เราเพิ่งได้รับมาเมื่อวานนี้ครับเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยฮะสำหรับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ Honda CT หนึ่งสองห้า ครับก็คือเจ้านี่ฮะกล่องเก็บของท้ายรถนี่เองแหละครับ ด้วยคุณสมบัติที่สำคัญของเจ้า Honda CT หนึ่งสองห้า ฮะที่มีแหลกเก็บของขนาดใหญ่แหลกวางของขนาดใหญ่ที่ด้านหลังครับมันก็เลยเหมาะมากสำหรับการที่จะวางกระเป๋าวางกล่องวางอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมชอบนะฮะแต่สำหรับตัวผมเองผมเชื่อว่าเจ้ากล่องตัวนี้ครับผมเจ้ากล่องเก็บของท้ายรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ฮะมีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนช่วงนี้ครับผมไปลุยมาหลายที่ฮะแล้วก็ไม่สามารถพกเข้าของไปได้เยอะและไอ้ที่พกไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเปียกเวลาโดนฝนฮะก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้านี่มาใช้ครับ หากถามเรื่องราคาครับเจ้ากล่องตัวนี้ฮะเป็นกล่องเก็บของท้ายรถที่สามารถบรรจุหมวกกันน็อกได้สองใบมีขนาดบรรจุอยู่ที่สี่สิบห้าลิตรราคาเพียงแค่เก้าร้อยสิบห้าบาทครับแล้วผมก็สั่งซื้อมาจากในเว็บไซต์เนี่ยแหละฮะใน Shopee เนี่ยแหละครับที่สำคัญฮะผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างในช่องคำบรรยายให้คุณผู้ชมไปสั่งซื้อได้โดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหาเลยครับ ในส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งครับก็คือเขาจะมีเจ้าตัวพิงหลังตัวนี้ให้ครับคุณผู้ชมแต่เจ้าตัวพิงหลังตรงนี้ฮะมันทำมาจากพลาสติกแข็งครับมันไม่ได้ทำมานุ่มๆแบบของกีวีหรือของเฉดเขาครับหากคุณผู้ชมก็รู้จักกับพวกอ่ามีร้านทำเบาะแถวๆบ้านก็ลองสั่งเขาทำดูได้ผมว่าไม่น่าทำยากอะไรครับข้อดีอย่างของการติดเจ้าตัวนี้ไว้ในส่วนด้านหลังก็คือในส่วนของหลังคนขับที่ติดกับเราตรงนี้ฮะเราสามารถที่จะวางของไปได้ครับเช่นพวกเต็นท์ต่างๆที่มันยาวๆฮะหรือว่าผ้าต่างๆที่เราสามารถที่จะวางทับไปตรงนี้ยาวๆได้ฮะตรงนี้ก็จะมีช่องว่างให้เราใช้ประโยชน์ได้หรือแม้กระทั่งวางพวกถังน้ำมันต่างๆครับขนาดเล็กครับผมนอมดูรอบๆตรงนี้ก็สวยงามลงตัวใช้ได้ทีเดียวฮะคุณผู้ชมครับผมไม่ได้ดูใหญ่เกะกะเทอะทะจนเกินไปใครที่รู้สึกว่าเอ้ยชอบเดินทางเป็นประจำจริงๆน่ะขนาดสี่สิบห้าลิตรนี้เอาอยู่ครับ หากเทียบขนาดแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะจะพบว่าด้วยขนาดสี่สิบห้าลิตรของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดูใหญ่โตจนเกินไปเลยตอนแรกผมก็มีความกังวลว่าเฮ้ยเอาสักประมาณสามสิบห้าลิตรหรือยี่สิบหกลิตรดีไหมเพราะว่าสี่สิบห้าลิตรเนี่ยมันดูใหญ่มากเลยมันจะไม่เหมาะไหมแต่พอเราทำการติดตั้งกับเจ้า CT หนึ่งสองห้า ของเราเรียบร้อยฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันพอดีเลยนี่หว่ามันไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในฮะเจ้าตัวนี้ครับจะให้กุญแจมาสองดอกฮะกุญแจสีแดงๆแบบนี้ครับผมเมื่อเราเปิดไปครับผมเราจะต้องปลดล็อกโดยการเลื่อนเจ้าล็อกตัวนี้นะครับล็อกเขาอยู่แบบนี้เราจะใส่นี่เพื่อปลดเพื่อล็อกนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมาเพื่อปลดล็อกครับผมหลังจากนั้นฮะเรายกเจ้าตัวนี้ขึ้นมาครับเราจะพบว่าอุปกรณ์ที่อยู่อ่าไอไอไอช่องว่างที่อยู่ภายในตรงนี้นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ถึงสองใบอย่างที่เขาบอกไหมเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับเดี๋ยวเราจะลองโดยการใช้หมวกกันน็อกชนิดเต็มใบปิดคางแบบนี้ครับผมใส่เข้าไปในนี้สองใบดูซิว่ามันจะได้ไหมอย่างเขาโฆษณาหรือเปล่าอ่ะเปิดออกมาสี่สิบห้าลิตรนะจ๊ะ ถ้าใส่ลงไปนะครับผมใส่แบบนี้ฮะใส่แบบนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบครับคุณผู้ชมฮะแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วปิดได้ไหมใส่ได้ปิดไหมอ่ะลองปิดดูนะครับผมใส่ปุ๊บเอาปิดล็อกจ้าโอเคฮะคุณผู้ชมครับผมใส่แล้วปิดล็อกก็สามารถล็อกได้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเรียบร้อยมากๆเลยครับนี่อ่ะโอเคทีนี้ครับผมนอกเหนือจากการขนาดที่มันสามารถจะเก็บได้แล้วเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้ากล่องตัวนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะเมื่อเราใส่สัมภาระต่างๆครับใส่เสื้อผ้าใส่ข้าวของเครื่องใช้ไปปุ๊บเราเดินทางไปถึงโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆเวลาเราต้องการจะหยิบไปใช้ครับเราไม่ต้องมาคอยเสียเวลายกเพื่อจะเอาไปทีอ่ะหยิบไปทีละชิ้นสองชิ้นแล้วกลับมาเปิดใหม่ฮะเราแค่แค่มาปลดล็อกตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเปิดขึ้นมาฮะแล้วสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มที่กดได้ครับเราแค่กดปุ่มตรงนี้ลงไปฮะคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะยกกล่องนี้ขึ้นมาได้ครับดึงขึ้นมานิดนึงเพียงแค่นี้ฮะเราก็สามารถจะเคลื่อนย้ายเจ้าตัวนี้ไปได้ทั้งกล่องเรียบร้อยครับหลังจากเราถอดกล่องมาเรียบร้อยฮะเจ้าตัวนี้ก็พร้อมที่ให้คุณผู้ชมหิ้วสัมภาระต่างๆคุณผู้ชมเข้าไปยังที่พักโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าเข้าไปที่เต็นท์ได้อย่างง่ายดายเลยครับนี่ฮะสะดวกมากๆครับกับราคาเพียงแค่เก้าร้อยสิบห้าบาทแต่ต้องบอกไว้ก่อนผมเองก็ไม่ได้ขายครับเพียงแต่ซื้อจากที่นี่มาแล้วก็เห็นว่าคุณผู้ชมหากอยากจะใช้ก็ลองดูได้ครับผมและเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการติดตั้งเจ้า plate ตัวนี้คร่าวๆด้วยครับเจ้า plate ตัวนี้ครับผมเป็นเหล็กนะฮะคุณผู้ชมครับเขาให้มาในกล่องเรียบร้อยเลยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมครับวิธีการติดตั้งคุณผู้ชมดูทรงที่ผมติดตั้งประมาณนี้ครับผมใช้น็อตสี่ตัวด้านใต้จะมีตัวล็อกให้นะครับเป็นเหล็กให้ฮะเวลาใส่เข้าไปครับผมคุณผู้ชมสังเกตไอ้เจ้าตัวพลาสติกที่เขาแถมมาให้นี่นะครับตัวแหลมๆให้อยู่ข้างบนนะครับผมเพราะว่าเวลาเรากดล็อกเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดบางคนเอาไอ้ตัวแหลมๆเนี่ยอยู่ข้างล่างพอใส่ไปปุ๊บมันก็หลุดครับผมจุดสังเกตจุดหนึ่งของการใส่ plate ตัวนี้ก็คือตัวบริเวณเหล็กที่อยู่ขอบตรงนี้ครับผมรวมทั้งตัวเหล็กแท่งๆที่ยึดอยู่ด้านใต้เนี่ยค่อนข้างมีความกลมครับผมมีความโคมคมฮะไม่ใช่กลมฮะมีความคมฮะใครที่จะทำการติดตั้งก็ระมัดระวังหรือใส่ถุงมือป้องกันไว้ด้วยนะครับแต่อาจจะไม่สะดวกหน่อยจุดที่ติดครับผมไม่ได้ตรงเป๊ะเลยทีเดียวฮะมันจะออกเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับแบบนี้ฮะ ในส่วนเหล็กด้านใต้ที่ผมบอกว่ามันจะคมนะครับผมนี่ฮะเจ้าตัวพวกนี้ฮะตามขอบหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างคมนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราติดใต้นี้ฮะในแนวนี้ก็ได้ครับหรือจะติดแนวยาวแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ใครถนัดครับแล้วแต่ว่าสะดวกที่จะติดตั้งแบบไหนแต่ผมลองติดแบบนี้เลยเฮ้ยมันก็โอเคนะมันติดอยู่ใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับผมก็ติดตั้งไม่ได้ยากอะไรฮะใช้แค่อ่าประแจเบอร์สิบสี่ตัวเดียวครับผมไม่ต้องใช้อะไรเลยฮะแล้วเวลาจะใส่ฮะสังเกตไหมครับผมไอ้ตัวนี้ฮะมันจะเป็นตัวที่เรากดเข้าไปแล้วปลดล็อกครับแล้วก็ตรงนี้เป็นขอยึดสองอันครับที่จะเอามาใช้งานได้ทีนี้ครับพอจะติดตั้งเอากลับคืนก็ไม่ได้ยากเช่นกันครับผมสังเกตตรงนี้นะฮะว่ามันจะมีขอล็อกสองอันนี้ที่อยู่กับด้านหน้าครับผมแล้วก็ตัวนี้สำหรับตัวปลดล็อกที่เราจะกดตรงนี้เพื่อล็อกกับเจ้าเดือยตัวนี้ครับผมมาเราก็มาใส่เจ้าตัวหน้ากันก่อนเลยฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งต้องใช้กุญแจด้วยครับในการที่จะล็อกหรือปลดล็อกครับผมอ่ะใส่กุญแจจ้า จากนั้นฮะเอาด้านหน้าใส่ให้มันตรงล็อกครับคุณผู้ชมฮะใส่เข้าไปตรงล็อกแล้วจากนั้นครับผมต้องบิดกุญแจขึ้นมาต้องบิดกุญแจขึ้นมาทุกครั้งนะครับเพื่อที่ว่าจะกดเจ้าตัวนี้ลงไปได้ไม่งั้นมันกดไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะแล้วจากนั้นก็ทำการล็อกครับผมเพียงแค่นี้ฮะก็แน่นหนาแข็งแรงพอที่จะพาคุณผู้ชมไปค้างคืนที่ไหนก็ได้ทั่วราชอาณาจักรครับด้วยราคา เก้าร้อยสิบห้า บาทนะผมเชื่อว่ามันจะทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะมีความสุขในการเดินทางมากขึ้นครับเพราะว่าเราสามารถเก็บของต่างๆของเราได้หลายอย่างโดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปียกฝนเปียกน้ำหรือเสียหายหากเกิดอุบัติเหตุครับเจ้าตัวนี้สามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่งครับแต่การกันน้ำเนี่ยเหมาะกับการกันน้ำฝนอะไรพวกนี้มากกว่าครับไม่ได้เหมาะสำหรับการเอาไปโยนลงน้ำหรือว่าเดินลุยน้ำหนักๆครับเพราะว่าในส่วนระหว่างของช่วงที่ต่อกันเนี่ยเขาก็เพียงแค่ปิดทับไว้เฉยๆครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าแถบสติ๊กเกอร์ตรงนี้เท่าที่สังเกตครับไม่ได้สะท้อนแสงครับผมก็คือลองส่องๆดูให้มันไม่ได้สะท้อนแสงนี่นาแต่ก็สำหรับราคานี้ก็ยอมรับได้กับวัสดุแบบนี้กับสิ่งที่ได้รับครับหากอยากได้สะท้อนแสงก็ไปซื้อสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงมาปิดทับเองอีกทีหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบใจฮะหากชอบก็ไปสั่งซื้อแล้วกันนะครับไม่ต้องสั่งที่ผมผมเองไม่ได้ขายครับแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy On Tour ครับสวัสดีครับ